สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khundetch Channel นะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันนี้ผมมีเมนูอาหารมาเสนอนะครับวันนี้ ไม่ได้ทำเองนะนะครับซื้อจากตลาดนะครับ นั่นก็คือสเต็กนะครับสเต็กไก่นะครับนี่สเต็กไก่ผมซื้อมาเขาใส่ถุงมาให้เขาขายเป็นชุดนะนะครับสิบห้าไม้หนึ่งร้อยบาทแต่ในนี้ มีสิบสี่ไม้เพราะหนึ่งไม้มันร่วงบนพื้นเมื่อกี้ <laughs> อ่ะหนึ่งร้อยบาทสิบสี่ไม้ที่จริงต้องเป็นสิบห้านะเนี่ยได้กินสิบสี่ไม้เองนะครับโอ้นี่ผมใส่น้ำจิ้มแล้วก็เขาเรียกอะไรอาจงอาจาดเหรอนะครับผักแตงกวาใช่ไหม ก็ใส่ในจานเดียวกันหมดแล้วนะราดหมดแล้วนะพร้อมกินแล้วนะนะครับกินเลยนะครับสิบสี่ไม้หมดไหมเนี่ย อืม หวาน หวานน้ำจิ้ม อืมหวานอร่อยอร่อย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มก่อน ก็น้ำลองผักชุดผักนะ อืมหวาน หวานจนสะดุ้ง อืม อืมหวานเลย หวานมากๆแต่ก็อร่อยนะ สิบห้าไม้หนึ่งร้อยได้กินสิบสี่ไม้ สเต็กไก่ อืม อืม อร่อยมากๆจริงๆอ่ะสเต็กน่ะแล้วก็วิธีการทำพวกน้ำจิ้มอาจารย์อะไรพวกเนี้ย ผมเคยเรียนนะ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วอ่ะ แต่ลืมหมดแล้ว อืม ผักกัน อืม อ้า ไม่ก็เบ็ดเท่าไหร่นะ จะเน้นหวานมากมากกว่าสูตรเนี้ยสูตรของเจ้านี้นะครับ คำเดียวหมดไม้ จริงๆอ่ะ ผมไม่เล่าอะไรให้ฟัง นี่เป็นคลิปที่สองนะ อ๋อหวาน นี่เป็นคลิปที่สองที่ผมทำถ่ายวิดีโอเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่าย เมื่อกี้เลยสดๆเลยผ่านไปไม่กี่นาทีถ่ายกิน ซื้อหนังไก่ย่างกับเนื้อไก่ย่างมาสี่ไม้ ถ่ายจบหมดแล้วครับพร้อมจะโพสต์ลง YouTube แล้ว แต่มาดูวิดีโอโอ้โหแสงมันไม่ได้ครับแสง มันเห็นเนื้อไก่เป็นเป็นสีชมพูไปเลยผมปรับแสงผิด เสียดายมาก เอาเป็นก็เลยเป็นว่า ผมกินสองอย่างเลยนะ ภายในเวลาไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง ชั่วโมงเดียว กินไก่สี่ไม้นะไอ้หนังไก่สองไม้แล้วก็ เนื้อไก่สองไม้แล้วก็อันนี้อีกสิบสี่ไม้สเต็กไก่สิบสี่ไม้ อิ่มเลยวันนี้ ข้าวเย็น ไม่ต้องกินละ อืม ซดน้ำก่อน อืม อร่อย เน้นหวานเจ้านี้ จริงๆมันต้องหวานแล้วใช่ไหมพวกน้ำจิ้มน้ำอะไรเนี่ย ผมแต่ไม่ค่อยชอบของหวานเลยนะ สำหรับผมก็เลยแบบว่ามันหวานเป็นพิเศษนะ อืม อืม ไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่สิบสี่ อ่า ต้วยเข้าไป ต้วยน้ำจิ้มเข้าไป ต้วย <laughs> อ่า หมดเลย สเต็กไก่สิบสี่ไม้ หนึ่งร้อยบาท จริงๆต้องสิบห้านะ ร่วงหนึ่งไม้เหลือสิบสี่ อิ่มครับสรุปคือ วันนี้เมื่อกี้เลยนะครับถ่ายสองคลิปเลย แต่ว่าคงลงอีกลงคลิปเดียวคลิปเมื่อกี้เฟลครับ ทิ้งเลยครับเพราะว่าแสงมันไม่ได้มันเป็นสีชมพูหมดเลย นะครับไอตัวชิ้นไก่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับโอ้อิ่มกินแบบแป๊บเดียวเลยสิบสี่ไม้หมดละอิ่มมากๆขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอออิ่ม อิ่มจริงๆ